มาค่ะวันนี้นะคะเรามาเข้าครัวทำน้ำพริกกะปิทานกันค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะผึ้งจะสอนวิธีการทำน้ำพริกกะปิแบบอร่อยๆแซ่บๆให้กับเพื่อนๆกันนะคะสูตรนี้รับรองความอร่อยได้เลยค่ะทำเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะทานคู่กับไข่ต้มไข่เจียวนะคะผักลวกแซ่บแน่นอนเลยค่ะเพื่อนๆวิธีการทำนะคะเราจะใส่กุ้งแห้งลงไปตำนะคะผึ้งใช้กุ้งแห้งที่มันจืดไม่ต้องเค็มมากนะคะบดตำให้มันละเอียดแบบนี้จากนั้นนะคะเราจะเติมกระเทียมลงไปนะคะวันนี้ผึ้งใช้กระเทียมจีนนะคะใช้กระเทียมไทยก็ได้ตำให้มันเข้ากันแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเอาตัวพริกนะคะวันนี้ผึ้งใช้พริกขี้หนูสวนนะคะใช้ทั้งสีแดงแล้วก็สีเขียวตำรวมกันให้มันเข้ากันขั้นตอนต่อไปผึ้งจะเอากะปินะคะลงไปผัดให้มันร้อนผ่านความร้อนให้มันสุกจากนั้นนำไปใส่รวมกับตัวพริกกระเทียมที่เราตำเตรียมไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะแล้วก็ปรุงรสด้วยตัวน้ำปลาน้ำมะนาวนะคะแล้วก็คนส่วนผสมนะคะให้มันเข้ากันนะคะถ้าน้ำพริกของเรามีความข้นเกินไปนะคะแนะนำให้เติมน้ำเปล่าหรือว่าน้ำซุปลงไปผสมแบบนี้แล้วก็คลุกเคล้านะคะให้มันเข้ากันดูความเข้มข้นที่พอเหมาะจากนั้นให้เติมตัวมะเขือพวงลงไปตำพอมันแตกนะคะน้ำพริกกะปิของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆและที่สำคัญนะคะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกเยอะเดี๋ยวเรามาทานคู่กับตัวไข่เจียวชะอมกันนะคะเราจะใช้ไข่ใส่ชะอมนะคะปรุงรสเล็กน้อยนะคะแล้วก็คนผสมให้เข้ากันตั้งกระทะให้ร้อนนะคะร้อนๆแล้วก็นำไข่ลงไปเจียวแบบนี้เลยนะคะตัวไข่ชะอมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกลิ่นหอมมากๆเอาให้กรอบทั้งสองด้านสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างคือปลาทูนะคะนำปลาทูลงไปทอดเดี๋ยวเรามาจัดจานตัวน้ำพริกกะปิของเรานะคะวันนี้นะคะผึ้งจะทานคู่กับผักสดผักลวกไข่ชะอมนะคะแล้วมีไข่ต้มด้วยนะคะเราจะแต่งหน้าน้ำพริกของเราให้ดูน่าทานนะคะด้วยตัวกุ้งแห้งนะคะพริกแล้วก็มะเขือพวงแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวน้ำพริกกะปิของเราจัดจานเรียบร้อยแล้วถ้าเพื่อนๆอยากกินข้าวคลุกน้ำพริกกะปิก็เอาไปผสมกับตัวข้าวคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทานคู่กับตัวไข่ชะอมเข้ากันดีมากเลยนะคะเพื่อนๆจะทานคู่กับผักลวกนะคะตัวน้ำพริกจะมีรสชาติที่เปรี้ยวเค็มหวานสามรสเลยนะคะส่วนตัวข้าวคลุกน้ำพริกกะปิของเราก็เสร็จเรียบร้อยทานคู่กับปลาทูทานคู่กับไข่ต้มเข้ากันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกะปิที่ผึ้งใช้กันนะคะวันนี้ผึ้งใช้กะปิกุ้งนะคะเป็นกะปิกุ้งทางภาคใต้นะคะมีกลิ่นหอมและที่สำคัญนะคะรสชาติไม่ได้เค็มมากนะคะเหมาะมากสำหรับการทำน้ำพริกกะปินะคะทำข้าวคลุกกะปิหรือว่านำไปใช้ในการแกงผสมกับแกงนะคะหรือว่าจะไปผัดกับพวกเนื้อสัตว์ต่างๆก็ได้เลยนะคะเพราะมันไม่เค็มมากเลยนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจตัวกะปิตัวนี้นะคะสามารถติดต่อนะคะซื้อสินค้าของผึ้งได้นะคะเดี๋ยวผึ้งจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ